วันนี้เรามาสร้างบ้านใน The Sims 2 เป็นบ้านแนวมินิมอลดีกว่านะครับผมก็เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะ เดี๋ยวลองวาดสี่คูณสี่จะเล็กไปไหมอะ สี่ประมาณนี้ได้ไหม เดี๋ยวลองดูนะครับ เดี๋ยวผมขอลองติดหน้าต่างแป๊บหนึ่งนะ หน้าต่างแบบนี้ แบบนี้ แล้วก็ประตูก็เป็นสองบานนะครับ มันมีชุดเดียวกันปะอ่าดูดูไปกันได้เนาะ นี่เออนี้ดูได้นะครับ ดูดูดีดูดูดี ซึ่งบ้านเราจิ๋วมาก <laughs> แล้วก็ อืม ทีวีอยู่ ทีวีอยู่ด้านนี้ ตัวนี้ก็เป็นที่นั่ง ระยะตรงนี้จะ กว้างมากนะ ทุบอันนี้เพิ่มมาอีกช่องหนึ่ง เพิ่มมา แล้วผมอยากหั่นว่ะ หั่น ตรงนี้ให้มันแคบลง ให้มันเหลือแค่ช่องของหน้าต่างแค่ช่องเดียว ดีไหม นี่ครับ มินิมอลของจริง อ่า เนี่ย ประมาณเนี้ย แล้วเราใช้หน้าต่างเดิม ใช้หน้าต่างแนวเดิมที่เป็นแบบนี้ นี่ครับ อารมณ์ก็จะประมาณนี้แหละ ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับ บ้านนี้ก็สามารถอยู่คนเดียวได้ เดี๋ยวนะบันไดมันจะขึ้นถึงป่าวะ เดี๋ยวผมขอลองตั้งบันไดก่อนนะครับ โอ้ บ้านน่ารักมาก จะเป็นแบบนี้แทน อืม งั้นมันต้องลึกไปอีกว่ะ จะเป็นแนว แนวเข้าไปแบบนี้แล้วกัน ห้องน้ำอยู่ประมาณนี้แล้วกัน ห้องน้ำสี่ช่องนี่ได้อยู่นะ แล้วก็ ทางขึ้นเหรอ อ่า ได้แบบนี้ได้ครับ มันก็จะเป็นแนวยาวอย่างนี้ไป ได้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  บันไดเอาเป็นแบบบันไดโค้งแบบนี้แล้วกันครับ ขอเป็นอย่างนี้ โอเค มันก็จะขึ้นมาแบบนี้ ถูกไหม ซึ่ง ห้องนอนล่ะ นี่แหละสำคัญแหละ เราจะให้มัน มีความที่แบบว่าไม่ใช่เป็นสี่เหลี่ยมหมดอะให้มันดูมีอะไรนิดนึง ประมาณนี้ก็ได้เหมือนกันนะ หลังคาเดี๋ยวผมขอไม่ได้ ก็จะเป็นเฉียงอย่างนี้ไปแทน ซึ่งไม่เป็นไร เอาเอาข้างหน้าอย่างนี้ก็ได้ แต่ข้างหลังไม่ต้องไม่ต้องก็ได้ เอาเป็นปกติก็ได้ครับ แบบนี้ก็ได้ อ่า แบบนี้ไปแทน แล้วก็เดี๋ยวข้างหน้างุ้มลงมา ลงมา โอเค โอ้ สวยนะครับ สวยอยู่นะ เดี๋ยวเราจะก๊อปหน้าต่าง ปึ๊บ ปึ๊บ อ่า แล้วก็ เดี๋ยวนะ ตัวนี้ได้ปะ ไม่ได้เนาะ ติดเนาะ งั้นก็จะได้ จะได้ตรงนี้ ตรงนี้ อารมณ์เหมือนเป็นบ้านแบบเล็กๆนะครับ ท่ามกลางหิมะอะไรประมาณนั้น ตรงนี้เป็นส่วนของห้องน้ำครับ เอาเป็น นี่แล้วกัน สีบอกไม้ๆประมาณนี้ โอเค ห้องน้ำนะครับ นี่ แล้วก็ข้างบนเหรอ หน้าต่างห้องนอนก็โอเค น่าจะได้แล้ว มินิมอลเลยนะ ซึ่ง ด้านล่าง ก็ไม่เล็กจนเกินไปนะ ใช้งานได้นะครับ เดี๋ยวเรามาลุยกัน ข้างล่างจะเป็นพื้นไม้แบบนี้ อ่า ข้างบนห้องนอนเช่นเดียวกันเหมือนกันครับ แต่สีของบ้านเรา เป็นโทนไหนดีนะ มีแบบเป็นไม้ไหม เดี๋ยวนะ ถ้าเป็นวอลเปเปอร์ แผ่นรองเหรอ บุผนัง เป็นหินเหรอ ก็ได้นะฮะ อืม ก็ดูดีเลยนะครับ มันอารมณ์แบบ เฮ้ย นี่สีนี้ดีกว่า มันคือบ้านแบบเหมือนเป็น หิมะ เลยอะ เออ ประมาณนี้ได้ ประมาณนี้ได้ และข้างในอาจจะแต่งให้มันดูแบบเข้าไปแล้ว หุ้ย นี่มันบ้านในฝันว่ะ เป็นก้อนเมฆ อย่างนี้ก็ได้นะ สวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับ แล้วก็ห้องน้ำเราเป็นขาวๆหน่อยไหม ขาวๆปุยเมฆ นะครับ แล้วก็กระเบื้อง ขอเป็นกระเบื้องสีขาวสะอาดตาแบบนี้นะครับ ส่วนห้องนอน แต่งตามใจชอบได้เลยนะครับ เพื่อนๆสามารถแต่งตามบีมได้เลยครับ เอาเป็นเหมือนเหมือนเดิมไหม ก้อนเมฆนี่มันนอนสบายมากนะ รู้สึกว่าเดินขึ้นมาปุ๊บก็จะเจอห้องนอนเลย มาทีนี้เราจะมารุย ติดไฟก่อนแล้วกันเนาะ ภายนอกนี้ได้แล้ว ติดไฟก่อนแล้วกัน ไฟเพื่อนจะติดแบบไหนก็ได้นะครับ ผมจะติดแบบเป็นสี่เหลี่ยมอย่างนี้แล้วกัน นี่ แบบนี้ครับ แล้วก็ห้องน้ำ สองอันแบบนี้ ห้องนอนก็ตามมุมครับ ตามมุมแบบนี้ครับ ตอนนี้ไม่ได้เนาะ โอเค ก็มุมนี้นะครับ มาครับ โอเค ทำไมมันแดดไม่ส่องถึงหรอ <laughs> มันดูแปลกๆตรงนี้ โอเค แล้วก็เรามาทำข้างนอกให้เสร็จกันก่อนดีกว่า มีรั้วครับ รั้วรอบบ้าน ให้มันเป็นแบบว่าแบ่งอาณาเขตกันและกันนะ แบ่งอาณาเขตว่านี่บ้านฉันนะ ข้างนอกก็คือข้างนอก รั้วนี้ดีไหม โอ้ยได้อยู่นะ แล้วก็ข้างนอกควรจะเป็นแบบเป็นหินไหม เป็นแบบว่าเดินเข้ามาในบ้านอะไรอย่างนั้นนะครับ เนี่ยครับ ให้รู้ว่าตรงนี้เป็นอาณาเขตในบ้านนะ เป็นหินอย่างนี้ดีไหมเอ่ย โอ้ เดี๋ยวเป็นสีขาว อู้ดีนะ แบบนี้ก็ได้นะครับ แต่ผม <laughs> ผมขอเปลี่ยน พื้นหญ้าของเราให้มันเขียวขจี นะครับ หญ้ามันดูจืดไปอ่ะ อ่า นี่ มันจะได้ดูว่าเออหญ้ามันใหม่ๆเลยนะเนี่ย หญ้าเขียวขจี นะครับ แล้วก็ตกแต่งตามสไตล์เพื่อนๆได้เลยว่าอยากแต่งแบบไหนนะครับ จัดเต็มได้เลยนะครับ หน้าบ้านของเรา นี่เลย โป๊ะ นี่ ตามใจชอบ แต่ว่าเราจะไม่สามารถวางพุ่มไม้บนพื้นกระเบื้องที่เราตั้งไว้ได้นะครับ ซึ่งแต่ตอนนี้เอาเป็นแบบปิกนงปิกนิกเอา อันนี้เราก็ แต่งตามใจชอบนะครับ แบบนี้ก็ได้ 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 อ่า ตามทางเดินครับ แล้วก็เจาะช่องให้เดินเข้ามาหน่อย ตรงนี้ อ่า เออ เราก็แปะรั้วไปเลยสิ แปะรั้วตรงนี้ไปเลย ตรงนี้ได้ปะ อ่า ได้ ปุ๊บ แบบนี้ครับ แล้วก็ตรงเนี้ยเราพ่นเป็น หินได้นะ ใช่ปะ มันจะเป็นหินตรงนี้ หรือว่าจะเป็นกระเบื้องก็ได้ครับ หรือจะพ่นอย่างนี้ก็ได้ นี่พ่นแบบผมก็ได้ นี่ครับ มันจะดูแบบเป็นทางเดินเข้าบ้านใช่ไหม นี่ครับ พ่นไปพ่นไป นี่ให้มันดูเป็นความที่แบบว่าพ่นแบบไม่เท่ากันอ่ะเออให้ดูแบบเป็นงานฝีมือจริงๆนี่งานใช้คนทำก็จะมีความเป็นอย่างนี้ นี่สวยอยู่ สวยเลยแหละนี่ปึ๊บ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 อ่า นี่คือนอกบ้านนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาแต่งกันนะฮะ มา ดูในบ้านกันก่อนดีกว่าข้างนอกเดี๋ยวเราพวกเอาเฟอร์นิเจอร์เนี่ย ในบ้านนะครับก็คือทีวีก่อนเลยเข้ามาปุ๊บเจอห้องรับแขกก่อนเลยเป็นทีวีแบบนี้ก็ได้ ก็ดีเช่นกันหรือว่าจะเอาเป็นทีวี ติดผนังแบบนี้ก็ได้แล้วก็ข้างล่างเป็นโต๊ะวางของโต๊ะวางกาแฟ นะครับผมแนวมินิมอลก็ตามใจชอบได้เลย นะครับแล้วก็โซฟา ก็เดี๋ยวลองดูว่าอันไหนที่เหมาะกับบ้านหลังนี้ มากที่สุด แบบนี้ก็ดี นะก็ได้เช่นเดียวกัน นี่ครับ ดีเลยดีเลยแล้วก็ตรงนี้ก็ตกแต่งตามใจชอบครับจะวางโทรศัพท์มือถือโทรศัพท์บ้านนะครับวางไว้เลยเอ้ยเอาเป็นแบบวางโต๊ะ นะครับผมแล้วก็ เอาเป็นต้นไม้ไหม อย่างนี้ก็ได้นะครับ เออ แล้วก็ประตูห้องน้ำอยู่ ประตูห้องน้ำอยู่นี้แล้วกันนะครับผมซึ่งห้องครัวของเราอะ คืออยู่ตรงนี้เลยเว้ยนั่นคือมันอยู่ติดกันมากนะ <laughs> ตู้เย็นก็ตรงนี้เลยแล้วก็มีเคาน์เตอร์แค่อันเดียว มินิมอลจัดๆนะ เออ จะเป็น อันนี้ก็ได้ที่เราใช้บ่อยๆนะครับมันสวยงามดีนะครับ และก็ให้เป็นตู้ล้างจานนะครับเครื่องล้างจาน เครื่องล้างจานเอาเป็นสี นี้แล้วกันครับมันดูเข้ากับบ้านดีตัวนี้ก็เป็นเคาน์เตอร์นะครับในการส่วนผสมนะครับอาหารนะครับแล้วก็อย่าลืมสัญญาณกันไฟไหม้ด้วยละกันติดได้ปะตรงนี้ ตรงนี้ก็ได้อ่ะโอเค แล้วก็สัญญาณกันขโมยครับจำเป็นมากๆเลยนี่อยู่ตรงนี้เลยแล้วกันพรมกลางบ้านหรือจะเป็นพรมอันนี้ก็น่ารักดีนะครับ เพื่อนๆก็สามารถปรับแต่งเองได้ตามใจชอบ นะฮะนี่พรมนี้ก็ดีครับ มันยาวมาเลยเอ้ยพอดีปะ โอ้ พอดีครับนี่พอดีตรงนี้เลย สวยสวยสวยมีสีอื่นไหมอ๋อโอเคอันนี้เข้าสุดละนี่ครับก็แต่งได้แล้วก็ตรงนี้เหลือพื้นที่ว่างใช่ไหม โต๊ะทานข้าวก็ได้หรือว่าจะโต๊ะทานข้าวไปข้างนอกก็ได้หรือว่าจะเป็น คอมพิวเตอร์ไงซึ่งถ้าเกิดบนบ้านเรามีพื้นที่เหลือหรือเปล่ามีนะห้องนอนเนี่ยเหลือนะครับ ตรงนี้เอาเป็นโต๊ะคอมก็ได้นะโต๊ะทำงานโต๊ะคอมนี่แต่งได้ตามธีมตามอะไรก็เนี่ยครับ จัดได้เลยเฮ้ยมันขวางปะ ผมว่าเหมือนจะขวางนะ วิได้อยู่ไม่ขวางไม่ขวาง ไม่ขวางครับ ก็เอาเป็นโต๊ะที่มันเข้ากันกับบ้านตัวนี้ก็ได้นะอืมน่ารักดี นะครับผม และก็เป็นคอมพิวเตอร์นะครับคอมพิวเตอร์อ่ะคุมโทนหน่อยแล้วกันปึ๊บอ่าแล้วก็ มีไฟหน่อยไหมไฟตั้งโต๊ะ นี่ครับ แล้วก็เฮ้ยตรงนี้มันเป็นไม้เราจะใช้ชั้น พอดีปะ ต้องใช้ move object อะครับ ใช้สูตร move object เอาไม้วางตรงนี้ปุ๊บเราก็จะสามารถนะครับผมวางพวกโมเดลได้แล้วนี่ผมอยากให้วางตรงนี้เอ้ยแต่มันจุ่มไปอะ <laughs> ก็ต้องเป็นแบบนี้ <laughs> ให้มีความจุ่มเข้าไปหรือไม่ก็เปลี่ยนเก้าอี้ได้นะ เปลี่ยนเก้าอี้เปลี่ยนโต๊ะคอมก็ได้ครับนี่ที่เราตกแต่งเนี่ยเป็นชั้นไม้ได้แบบนี้ก็ได้ครับเป็นเก้าอี้ด้วยให้มันเหมาะกัน เก้าอี้ก็ต้องเป็นแนวนี้ปะเอออ่าโอเค ให้มันเข้ากันครับนี่พอดีเลยเห็นปะ คือเราอยากมีชั้นวางโมเดลอะเออแค่นั้นแหละ นี่วางได้แบบนี้ครับเออเป็นไง สวยงามแล้วก็ไฟของเราอยู่ไหนเอาเหมือนเดิมเวลานั่งกินข้าวเราก็นั่งที่โซฟาอยู่แล้วเนาะก็ไม่เป็นไรนะครับตรงนี้ยังเหลือพื้นที่ว่างนะ เอาฮีเตอร์ไว้ไหมมาที่นี่ครับตกแต่งใช่ไหมเบ็ดเตล็ดนะครับผมแล้วก็ปล่องไฟเราอาจจะมีไว้ไม่ได้ก็ใช้เป็นเครื่องนี้เอานะครับหนึ่งร้อยแปดสิบห้าเหรียญครับนี่ครับเครื่องทำความร้อน ติดไว้ตรงนี้เลยละกันนะครับซึ่งเพื่อนๆจะเห็นว่าตรงนี้มันว่างใช่ไหมใช้โต๊ะแบบนี้ครับวางไป แล้วก็เป็นกระถางต้นไม้เล็กๆนะครับแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน หรือจะเป็นนี่ครับอ่ามันจิ้มขึ้นมาปะเฮ้ยจิ้มขึ้นมา มันก็ต้องเป็นแบบว่าเล็กมากๆเลยเนี่ยประมาณนี้ก็ได้ครับ แต่ถ้าเราไม่ได้เดินเข้าไปก็ไม่เป็นไรนะครับก็เป็นพื้นที่ว่างเอาละกันต่อไปเราจะแต่งในส่วนของนี่กระทะ นี่เลยครับแล้วก็ของตกแต่งที่ผมชอบใช้บ่อยๆคือดูมันมีชีวิตชีวาดี นะครับซึ่งควรจะมีเหมือนกันนะครับเป็นพวกเครื่องปรุงอะไรแบบนี้นะครับหรือว่า เป็นเครื่องดูดควันนะครับให้กับบ้านเราแบบนี้เห็นปะมันจะดูแบบว่าเออมันคือครัวจริงๆเว้ยมันคือครัวจริงๆแล้วก็มีรูปภาพต่างๆนานาติดตามบ้านนะครับให้ดูแบบ มีสภาพแวดล้อมที่ดีประมาณนี้ห้องน้ำก็ควรจะมีผมจะใช้บ่อยๆเลยคือ รูป ของเป็ด นี่ครับ นี่รูปน้องเป็ดนะครับห้องน้ำของเราด้วยพื้นที่ที่จำกัดแล้วก็ เราจะสามารถใช้ อ่างนี้ได้เพราะประตูเปิดทางนี้ถูกไหมแล้วก็ชักโครกอยู่ตรงนี้ได้นะครับชักโครกไว้ตรงนี้ได้แต่เราจะไม่สามารถสร้าง อ่างล้างหน้าอ่างล้างมือได้ถูกไหม เออ ซึ่ง นั่นสิ ไม่มีอ่างล้างมือว่ะ แต่ก็มีหน่อยก็ดีเนาะซึ่งข้างนอกเราจะทำให้มันเป็นปิกนิกอยู่แล้วตรงนี้เลยปึ๊บ ปึ๊บอ่าแล้วก็อ่างล้างมืออ่างล้างจานอ่างอะไรล้างอะไรก็แล้วแต่นะอยู่ข้างหน้าแต่ข้างนอกนี่ นี่เลยแล้วก็เป็นเตา นะครับผมเตาย่างนะครับ เอาอะไรดี ตรงนี้ก็ได้ นะครับ โอเค เตานี้ สวยงามครับ ตัวนี้มันว่างใช่ไหมกระถางต้นไม้อีกสิครับ สวยงามรออะไรจ๊ะ อารมณ์ประมาณนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับ ไม่มีใครห้ามฮะ แต่งตามสไตล์ของตัวเองได้เลย แล้วเราก็จะตกแต่งนะครับ ไฟด้วย อันนี้ไหม นอกบ้าน <laughs> อันนี้แล้วกันครับ สองอันแล้วก็ขอรูปภาพแปะหน่อยได้ไหม เนาะ นี่เลยฟุตบอล เผื่อนั่งคุยเรื่องฟุตบอลกับเพื่อนๆกันนะครับ ตรงนี้ก็ เอาเป็นการละเล่นหรือไม่ก็ เล่นหมากรุกกันนอกบ้านนะ ได้นะ ตรงนี้ไหม นี่พอดีเลย มุมนี้พอดีเลย นะครับ นี่เลยปึ๊บปึ๊บแบบนี้ นี่เลยครับ ยังมีที่ว่างอีกนะ มันคือมุมสังสรรค์นะครับ ตรงเนี้ย เพราะว่าในบ้านเรามันเล็กถูกไหมข้างนอกเราก็มีพื้นที่ ที่สามารถจะสังสรรค์กันได้ครับผม และ ตู้หนังสือเราไม่มีว่ะ อยู่หน้าบ้านไปเลยสิ <laughs> ใช้ชีวิตหน้าบ้าน แต่จริงๆเราสามารถทำหลังคาให้ด้วยได้นะ ตรงเนี้ยแต่ว่าไม่เป็นไรครับ ถ้าไม่ไว้ เดี๋ยวตู้หนังสือไว้ชั้นบนกับห้องนอนก็ได้นะครับ เดี๋ยวข้างล่างเรามีกล้องส่องดูดาวห้าหนึ่งไหม เออ ดีไหมดีไหม ไม่เอาดีกว่า มันเกะกะเนาะ มันยังเหลือมุมตรงนี้อยู่อ่ะ มันเป็นที่ออกกำลังกายให้เราได้นะครับ นี่ อ่า จริงๆตัวเนี้ยพื้นที่ว่างเหลือเยอะมากนะครับ คือเราวางอะไรก็ได้นะตรงเนี้ย เดี๋ยวผมขอลองดูก่อนว่ามีอะไรบ้าง เลี้ยงน้องหมาน้องแมวได้ เป็นบ้านนกเลี้ยงนกเลี้ยงอะไรก็ได้นี่ วางไว้เลยแล้วกันนะครับ เป็นบ้านน้องหมาน้องแมวได้ตรงนี้นะครับ แต่งเอา ถ้ารู้สึกว่ามันโล่งไปนะครับ ก็นี่ครับอย่างที่ผมบอก มันต้องมีความเขียวขจีไว้ แล้วก็ต้นไม้มันซ้ำกันใช่ไหม ก็เปลี่ยน รูปแบบ นะครับ ให้มันดูแบบไม่ซ้ำกัน แต่มันก็ซ้ำกันแล้วอะอันนี้ควรอยู่คู่กันตรงนี้เว้ย อยู่คู่กันตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ควรจะเป็นแบบนี้ อืม นะ ควรจะเป็นแบบนี้ แล้วก็อันนี้ออก อันนี้ออก ให้มันดูแบบ มันเต็มอ่ะ เออ ให้มันดูแบบมันเต็มนะ ไม่ดูโล่งมากนะครับ ก็จะประมาณนี้ เออ ถ้าเดินเข้ามาในบ้าน และชั้นสองของเรา ก็ต้องเป็นห้องนอนนะครับ จะเป็นห้องอะไรไปไม่ได้นะครับ คือสามารถวางเตียงคู่ได้เลยนะ คู่รักมานอน ใช้ชีวิตกันที่บ้านหลังนี้ได้นะครับ หรือว่าจะอยู่คนเดียวก็ได้เช่นเดียวกัน นี่ คือแต่ว่ามันเดินมาตรงนี้ไม่ได้นะ ต้องเป็นอย่างนี้ปะ อุ้ย ไม่ได้เฉยเลยวะ อุ้ยได้ อุ้ยไม่ได้ว่ะ แต่ถ้าเกิดแบบว่าอยู่คนเดียวนะครับ ก็นอนได้นะ ผมจะลองวางตรงนี้ดูว่ะ ถ้าวางตรงนี้นอนได้ก็ก็ดีเลยนะ นอนตรงนี้ไปเลย แล้วเราก็จะให้ตรงนี้มันเป็นในส่วนของตู้เสื้อผ้า นะครับ อะไรต่างๆไป นะครับ ตรงนี้ ซึ่งสวยงามมากนะครับ มันวาง ของตกแต่งวางโมเดลอะไรต่างมีอะไรได้เนี่ยครับซึ่งดีมากๆนะครับ วางของตกแต่งที่เป็นน้ำหงน้ำหอมอะไรก็แล้วแต่นะครับวางได้หมดเลย แล้วแต่เพื่อนๆอยากจะวางครับ นี่ได้หมดเลยแล้วก็กระจกนะครับผมที่ควรจะมีเลยนี่ กระจก เออส่องนะครับเดี๋ยวจะเป็นแบบบานติดกับอย่างนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับพื้นที่สีเขียว บนห้องนอนเว้ยนี่ไม่ใช่ เป็นอย่างนี้ก็ได้นะครับหรือผมชอบกระถางอันเนี้ยเออมันรู้สึกจะลงใจอย่างไรก็ไม่รู้ ห้องนอนนะครับก็ควรจะเป็นห้องนอนนะฮะ แล้วก็พรมนะครับที่ขาดไปไม่ได้เลย ปลายเตียงไหมประมาณนี้เหรอ ตรงนี้ยังมีที่ว่างอยู่นะครับ เนี่ยตรงเนี้ยยังมีที่ว่างอยู่ซึ่งเอาเป็นอะไรดีนะเป็นเตียงเอนหรอหรือว่าเป็นแบบฟังเพลงอยู่บนห้องก็ได้นะครับแต่งตามใจชอบได้เลย จะเป็นตู้เกมอะไรก็ได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยคือรูปวาดในการตกแต่งนะครับ ซึ่งมันแพงมากนะรูปวาดแต่ละรูปนะครับแต่ว่าเราอยู่ในโหมดสร้างครับก็จะหยิบได้หมดเลย ราคาแพงเป็นพันน่ะ เออ ถ้าเกิดเรา เล่นเองเราก็มาซื้อก็คงจะ หมดเกลี้ยงอะตัง นี่ครับรูปภาพรูปวาดก็ปรับแต่งตามใจชอบครับแบบนี้ก็ได้ ฮะนี่ครับห้องนอนเราก็เสร็จแล้วเรียบร้อย บ้านเราก็จะประมาณนี้น่ารักกุ้งกิ้งครับ แต่ว่าข้างนอกมันดูโล่งไปใช่ไหมเราก็ใส่ ต้นไม้ หน่อยละกันนะครับต้นไม้นะฮะ แบบนี้ก็ได้ต้นสองต้นนะครับใส่ไปหรือถ้าเกิดอยากมีรถนะครับก็สร้างโรงรถเพิ่มได้นะครับ หรือแค่เอามาวางไว้เฉยแล้วก็รถวาง เท่านั้นก็ได้ นะครับถ้าอยากให้ มีรถนะครับนี่ครับก็วางรถได้ปุ๊บ เสร็จสิ้นแล้ว อ่าบ้านน่ารักมากๆเลยเราลืมติดไฟหน้าบ้านว่ะ นะครับพารีวิวบ้านกันนะฮะเข้ามาปุ๊บเจอห้องรับแขกก่อนเลยนะครับเจอทีวีฮะ แล้วคือ <laughs> มีห้องครัวเลยเจอห้องครัวแล้วเจอห้องน้ำด้วยเดินเข้ามาก็คือห้องน้ำตามปกตินะครับผมแล้วก็มีโต๊ะคอมนะครับแล้วเราก็จะเดินขึ้นมาไปที่ชั้นสองก็คือห้องนอนนั่นเองนะครับผมห้องนอนไม่รู้นอนได้หรือเปล่าเดี๋ยวต้องลองให้พี่เขามานอนดูนะครับพี่ลองมานอนที่นอนได้ไหมเนี่ย ติดใช่ไหม โอเคครับติด ฉะนั้นเราต้องสลับข้างครับ <laughs> ดนตรีอยู่นี่ครับนี่เปลี่ยนตรงนี้ครับนอนได้แล้ว โอเค พอเป็นมุมนี้นอนได้ครับคือเป็นแบบเตียงของชายโสดนะครับ <laughs> นอนกันได้ นะครับตรงนี้ น่ารักไหมห้องนอนนี่น่ารักมากนะครับเป็นแบบ มินิมอลเล็กๆนะครับผมแล้วก็ ข้างล่างนี่ก็มินิมอลเช่นเดียวกัน นะครับก็ใช้งานได้นะครับสำหรับบ้านของชายโสดนะครับมีเพื่อนบ้านมาวะข้างนอกก็เป็นมุมปิกนิกนะครับมุมทานอาหารนอกบ้านหมูทะกันข้างนอกนะครับแล้วก็เราสามารถเลี้ยงนกได้ด้วยนะซื้อนกมาเลี้ยงได้ครับตั้งชื่อว่า นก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 หนุ่มโสดอย่างเราจะได้ไม่เหงานะครับผมมีน้องนกอยู่ในอ้อมใจ เดี๋ยวนะ เพื่อนบ้านมาว่ายังไม่ได้แนะนำมาต้อนรับทุกคนดิ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านของฉันนะฮะ ประมาณนี้ครับผมชอบไหมบ้านของชายโสดบ้านเล็กๆมินิมอลน่ารักน่ารักนะครับผมใช้งานได้ นะฮะก็เพื่อนๆสามารถนำไปสร้างตามได้นะครับผมเพื่อเป็นไอเดียนะครับผม ให้เพื่อนได้ทำการสร้างและ เกิดไอเดียอะไรใหม่ๆขึ้นมานะครับผมถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง BeaMZilver นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะฮะเดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ